สวัสดีครับพบกับ Raida Toys Collector อีกครั้งหนึงนะครับ วันนี้จะมาแกะกล่อง Review ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำสีด้วยตัว Sodo Kamen Rider Revice ชุดที่ 7 นะครับผมก็อันนี้ 14 กล่องเหมือนเดิมนะครับ ก็ อันนี้เป็นชุดที่แบบหลายคนแบบเฝ้ารอนะครับ เพราะว่ามีตัว ร่างหลักๆเยอะเลย โอเค อันนี้ชุดนี้ไม่มีเซเบอร์นะครับ ผมเล่นทุกกล่อง เริ่มที่อันแรกกันเลยนะครับ ก็คือตัว Kamen Rider Revice นะครับ ตัวนี้ชื่อ Revice เฉยๆเลยนะครับ แต่ว่าแปลงร่างด้วย Thunder Gale ก็อันนี้หน้ากล่องหลังกล่อง อันนี้ผมซื้อมาเป็นล็อตญี่ปุ่นนะครับ ก็จะไม่มีสติกเกอร์อะไรแล้ว ก็สามารถดูหลังกล่องได้อย่างสบายตา ก็ข้างบนก็จะมีตัวแคมเปญนะครับว่า สามารถส่งไปชิงโชคตัวไว้นะครับ limited 5,000 ตัวได้ อันนี้ ต่อมาเป็นร่าง Jax Revice นะครับ ที่ไว้เป็นคนแปลงร่าง แล้วก็เป็นตัวแคมเปญเหมือนกันนะครับ มีกล่องข้างบนเมื่อกี้ อันนี้ Holy Life นะครับ ตัวสุดเศร้า แต่ว่าจริงๆผมมันเท่นะ เป็นดีไซน์จากเทนงูนะครับ เป็นเทพเจ้าป่าเขา โอเค แล้วก็อันนี้ Neo Grasshopper อันนี้ได้ปีกของตัว Holy Life มาด้วยนะครับ อันนี้ Grasshopper ของฝั่ง Vice นะครับ ก็ของที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็น ตัวเรียกว่าอะไรเดีย ตัว plate นะครับสำหรับตัวนับเลขตอนที่ Vice กระโดดถีบ อันนี้ Kamen Rider Century ก็มีมาแค่ตัว Century เลยนะครับ ตัวจาก Movie และต่อมาเป็น Option Set นะครับ ก็ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ หลายอย่างเลย อันนี้ก็จะมี พวกราเมงของตัว เดซาร์ของเซเบอร์นะครับ แล้วก็ หัวของ Grasshopper แล้วก็ตัว plate เลข2ส่วนอีกกล่องนึงเป็นเลข1นะครับ แล้วก็พวกเข็มขัดอะไรพวกนี้ ก็เดี๋ยวผมประกอบแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ไปประกอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ติดสติกเกอร์เลยนะครับ เพราะว่าผมจะเอาไปทำสี ก็ เดี๋ยวมาเริ่มดูที่ตัว ตามเบอร์กล่องเลยกันนะครับ ตัวแรกคือKamen Rider Revice นะครับ ก็ ลงสีมาให้เนี่ยก็จะเป็นส่วนอกนะครับ ส่วนสีฟ้าก็ชมพูนะครับ ส่วนสีเหลืองเนี่ยจะเป็นสีของพลาสติกดั้งเดิมนะครับ ก็ ลงสีมาให้ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ ต้องติดสติกเกอร์กันเยอะเลย ของที่มาให้ในกล่องก็มี ตัวมือนะครับ แบบสีเหลืองเลย เหลืองแบบเหลืองเลยนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ก็คือยาวๆเยอะๆเลยนะครับ จัดเต็มมากๆกับสติกเกอร์ ของตัวนี้ โอเคงั้นไปกันต่อ กล่องต่อไปถ้าจำไม่ผิดน่าจะอันนี้ อันนี้คือแจ็ค Revice นะครับ ก็ ดีไซน์เหมือนกับของ Revice เลยนะครับยกเว้นฝั่งแหลมๆ ก็ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ ของที่ให้มาเนี่ย เหมือนกันนะครับสติกเกอร์ แต่ว่ามีไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ มือนะครับก็จะมีมือแบบแผงมาให้อันนี้ แต่ว่ามือฝั่งข้างข้างเนี้ยข้างตัวซ้ายเนี่ยที่มันเป็นหนามเนี่ยก็จะมีมาให้ใหม่อีกอันหนึ่ง แบบมีหนามครับเพราะว่าอันเนี้ยมันใช้ไม่ได้นะครับ แค่แบบเขาต้องหล่อมาด้วยเฉยๆ แล้วก็จะมีตัว rolling white stamp นะครับ แบบถือไว้ต่อย ก็สามารถให้ร่างอื่นถือได้ ประมาณนี้ครับ ก็ฐานตั้งหนึ่งอันเหมือนกับปกติทั่วไป ต่อมาอันนี้ก็รายการนี้อยู่ใกล้มือตัว Gas Hopper นะครับ ตัวนี้รู้สึก มันแน่นๆ ดีๆ เลยอะรู้สึกกับลงสีให้ครบด้วย ด้านหลังแขนก็มีนะครับ สีแบบโอเคเลยก็มีขาที่แบบ เท่มาก ของที่มาให้ก็มีมือนะครับ แล้วก็สติกเกอร์แบบจัดเต็มนะครับ สติกเกอร์ก็รวมให้ถึงสติกเกอร์ปีกของ Holy Life ด้วยนะครับ แล้วก็มีฐานตั้งหนึ่งอัน ก็เมื่อกี้ที่ให้มาด้วยก็ปีกของ Holy Life นะครับ แต่ว่าอันไม่เล็ก เอ้ย อันไม่ใหญ่เท่าไหร่ อันเล็ก ค่อนข้างเล็กนะครับ ต่อมาตัว Vice นะครับ Grasshopper ก็คือยังประทับใจที่อกเหมือนเดิมนะครับ คมชัดเหมือนเดิม ผ้าพันคอเปลี่ยนจากสีชมพูเป็นสีเหลืองสะท้อนแสงเป็นเซโรวันนะครับ แล้วก็ มีเกาะขาผ้าคลุมขานะครับ ก็ค่อนข้างเท่ แล้วก็มีหางยังชมพูอยู่นะครับ ประมาณนี้ของที่ให้มาเนี่ยก็จะมีมือเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เป็นมือชูผมจำไม่ได้ว่ากี่นิ้วนะของอันเนี้ย ก็มีพวกมือชูนิ้ว แบบ1 2 3นะครับ น่าจะเป็น3มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็สติกเกอร์3 3เพราะว่าสติกเกอร์ให้3มานะครับ สติกเกอร์2แผ่นเหมือนเดิมประมาณนี้ ต่อมาเอาเป็นนี้ก่อนละกัน อันนี้ Kamen Rider Holy Life นะครับ ก็คือสีไม่ตรงกันในเรื่องเลยนะครับ ในเรื่องสีจะฟ้าหน่อย แต่ว่าของเล่นเนี่ยมาเขียวปี๋เลยนะครับ เขียวเขียวอมฟ้าเป็นแบบสีอควาควาหน่อย ก็จะมีตัว Two Side Driver โหมดที่เป็นปืนนะครับ แล้วก็ มีปีกออกมา ค่อนข้างเท่นะครับ เพราะว่าตัวชุดเนี่ยมันจะเป็น ในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นพวกผ้าอะไรเงี้ย พอเอามาใช้กับของเล่นแล้วมันเท่มากเลยอะ ก็ลงสีสีขาวมาให้บางจุดนะครับ ก็มีหัวอก แล้วก็ขาแล้วก็เท้านะครับ ส่วนสีขาวที่เหลือเนี่ย ที่เยอะๆเลยเนี่ย ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ เห็นแล้วเศร้าเลยนะครับ <laughs> เยอะมาก เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะพ่นขาวทั้งตัวเนี่ย แล้วก็ค่อยไปบางพ่นจุดอื่นเอา ทีหลังนะครับ แล้วก็มีมือแบมาให้เหมือนเดิม ฐานตั้งหนึ่งอัน ต่อมา Kamen Rider Century ตัวนี้เนี่ย ลงสีมาให้น้อยนะครับ แต่สีสวยเป็นสีฟ้าแบบ metallic สติกเกอร์นี่ก็จะเป็นแบบว่า เฉดแบบเฉดสีคล้ายๆว่าสีดำอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีสีฟ้าใสเคลือบข้างบนนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ส่วนอื่นมากมาย มาดูตัว detail เนี่ย ผมว่า detail มันเยอะจัดๆเลยนะครับ ตัวเนี้ย มันจะมีลายๆขีดๆอะไรตามตัวเนี่ย เยอะมาก แล้วก็ มันดูสวยอะมันดูสวยมากเลยอะคิดว่าทำสีเสร็จเนี่ย น่าจะสวยมากเลยแหละ แต่เพราะตอนนี้สีขาวมันจะเห็น detail ไม่ชัด ตอนนี้มีแค่สีขาวสีเงิน แล้วก็สีฟ้าก็เลย detail ไม่ขึ้นเท่าไหร่เดี๋ยวต้องไปทำสีมาก่อนนะครับ ตัวนี้น่าจะสวย ต่อมาตัวอุปกรณ์ ของอุปกรณ์เนี่ยก็มีตัวแผ่นป้ายครับ1ของ3ผมยังไม่ได้ติดสติกเกอร์เพราะเดี๋ยวผมจะไปพ่นสีใหม่ เพราะว่าสีพวกนี้มันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ มีฐานตั้ง2อันนะครับ แล้วก็ สติกเกอร์นะครับ ให้มาแบบ จัดเต็มๆไปเลยนะครับ แผ่นใหญ่ๆ2แผ่น แล้วอันนี้เป็น part ของแปลงร่างนะครับร่างตอนรีมิกของตั๊กแตน มี5ชิ้นนะครับ มีขา2ข้าง หัวแล้วก็ตัวข้อต่อ2อันนะครับ และก็อันนี้เป็น part ของดิซาร์นะครับ ก็จะมีตัวเข็มขัดนะครับ ที่แปลงร่างด้วยตัวดาบฟินิกซ์ แล้วก็ มีเรียกว่าอะไรวะราเมง2อัน3อัน อีกอันหนึ่งเป็นแบบถือในมือนะครับ แล้วก็ มีมือถือตะเกียบเอ๊ะแล้วก็มีถือฝาอันหนึ่งนะครับ แล้วก็พวกมือถือตะเกียบ แล้วก็มือถือ book นะครับ อันนี้ของดีไซน์ก็หมดเท่านั้น แล้วก็ต่อมาเป็นของ Revice บ้างแหละ ชุดของเสริมของ Revice ก็จะมีมือกำของ Century นะครับ แล้วก็มีมือกำของ Jack Revice อันนี้เป็นมือกำของ Revice นะครับ และอันนี้ก็จะเป็นรวมๆเลยนะครับ อันนี้มีแล้วว่า มีเข็มขัดนะครับ แบบตอนถอดสแตมป์ออก แต่ก็ยังอยู่ร่างเดิมอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเข็มขัดแบบที่ยังไม่ดึง ยังไม่เปลี่ยนร่างของตัว Holy Life นะครับ แล้วก็ มีมือที่กำตัว Thunder Gale White Stamp นะครับ แล้วก็อีกมือหนึ่งเป็นมือที่ถือ Holy Wing White Stamp นะครับ ก็จะเอาไปเล่นกับร่างก่อนหน้าที่จะแปลงนะครับ หรือว่าแบบตอนกำลังใช้ท่าไม้ตายติดอาวุธอะไรพวกนี้ก็ เท่านี้ครับ เดี๋ยวผมไปทำสีแล้วเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ไปทำสีมาแล้วนะครับสำหรับ Sodo Revice Kamen Rider ชุดที่ 7 4 ตัวนะครับ เดี๋ยวอีก 2 ตัวเนี่ยกับ Remix Part เดี๋ยวผมขอแบ่งไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็มันเดี๋ยวเยอะไปหน่อย เริ่มที่ตัวแรกตัวนี้ร่างโวคาโนเอ้ยไม่ใช่ ตัวนี้ Kamen Rider Revice เฉยๆนะครับ ตามชื่อข้างล่างนี้เลย Kamen Rider Revice ที่คนเดาว่าจะเป็นร่างสุดยอด แต่จริงๆแล้วเป็นร่างรองสุดยอดครับคือร่างนี้เลย เป็นร่างที่รวมกันของ เป็นร่างที่2ในการรวมกันของตัวอิกิแล้วก็ไวส์นะครับ ก็แต่ว่ามันใช้ ใช้สแตมป์ Thunder Gale แปลงร่างอะมันไม่ใช่สแตมป์เล็ก ตัวนี้ทำสียากมากนะครับ เพราะว่าตัวโทนสีที่ให้มาเนี่ยเป็นสีเหลือง ซึ่งมัน เหลืองเนี้ยผมหายากมากเลยไม่รู้จะใช้สีอะไรดี ก็เลยแบบบางตำแหน่งก็เลยจำเป็นต้องติดสติกเกอร์เอานะครับ ก็คือแบบส่วนขาส่วน ตัวต้นแขนอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นสติกเกอร์เอา แต่ว่าส่วนที่ผมแบบแนะนำให้ทำสีเลยคือตัวส่วนมือนะครับ คือมือเนี่ยพอทาสีฟ้าตัวนี้ผมว่าสวยขึ้นมาทันทีเลยอะพอได้ทำสีฟ้าที่มือแล้วอะ มันดูสมบูรณ์ขึ้นมาเลยนะครับ ก็ อันนี้ ด้านหลังก็ไม่มีสติกเกอร์มาให้ ผมก็เลือกทำสีอาจจะดูน่าเกลียดไปสักหน่อยนะครับ ก็อันนี้ผมเลือกพ่น clear ด้านตรงต้นขาครับส่วนที่เหลือก็เป็น clear แบบมันเงาหน่อย จะได้ดูได้อารมณ์ในเรื่องนิดนึง ส่วนที่มือมาให้เนี่ยใน part เสริมจะมีมือกำแบบสนิทมาให้ ผมเลือกติดมือกำสนิทนะครับเพราะว่ามันดูสวยดีดูเท่ดี และส่วนชิ้นมืออื่นๆก็จะมีอันนี้มาในกล่องปกติเลยนะครับ ก็คือ มือแบนะครับ แล้วก็มือกำสองข้างนะครับผม ก็จุดขยับก็ เหมือนเดิมนะครับ ไหล่จริงๆก็เหมือนจะติดแต่ว่าจริงๆมันก็ชูได้สุดนะ มันก็ ยกไหล่ขึ้นก่อนแล้วก็ยกแขนตามก็ขยับได้อยู่ ส่วนเอวก็ไม่มีอะไรติดนะครับ ยกขาอะไรได้สบายมาก แต่เสียดายที่ว่ามันทำสียากไปหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เลย เสียดายนิดนึง ที่สีมันออกมาไม่ตรงใจเท่าไหร่ งั้นมาตัวต่อไป ตัวนี้ทำสีง่ายแล้วก็สวยมากด้วยนะครับ คือตัว Jax Revice เป็นร่างแปลงของ Vice นะครับ ที่ยึดร่างอิกิไป ช่วงหนึ่ง ช่วงสั้น อันนี้เนี่ย ผมเลือกพ่น clear ด้านนะครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์ตาทีหลัง ก็ได้อารมณ์เลยอะ่ะ เป็นตัวที่แบบว่า ยังไงดี มันดูสวยแบบ สวยขึงขังขึ้นมาเลยอะหลังจากที่พ่น clear ด้านแล้วนะ clear ด้านเข้ากับตัวนี้มากจริงๆ ที่ติดสติกเกอร์ไปก็มีแค่ส่วนต้นขากับตัวดวงตาเท่านั้นนะครับ สีก็แบบสามารถเอา enamel ทาได้เลย ก็สวยเลย นี่นะครับก็ มีแบบมีหนามตามตัวครึ่งหนึ่ง ดูเท่มากมากๆนะครับ อันนี้ด้านหลังครับ จริงๆตัวดีไซน์เหมือนกับตัวดีไว้ธรรมดาแหละ แล้วก็มีเข็มขัดเนี่ยแยกสีตรงสแตมป์อันนี้มาให้ ไม่รู้ออกได้ป่ะ น่าจะออกไม่ได้นะครับ ก็ของที่มีมาให้ในกล่องเนี่ย ก็จะมี ตัวมือเปลี่ยนนะครับ มันจะสังเกตว่าจริงๆเขาให้มือแบบ มือแบมือกำมาเยอะเลย เพราะว่ามือแบข้างหนึ่งมันใช้ไม่ได้นะครับ มันไม่มีหนามเหมือนของในเรื่อง แล้วก็มีตัว แบบเป็นใช้เป็น knuckle นะครับ อันนี้ เอาไว้เล่นกับตัวร่างอื่นๆได้ เล่นกับตัว Revice ธรรมดาก็ได้ หรือว่าตัว Revice เล็กจีโนมก็ได้นะครับเดี๋ยวมาตัวถัดไปกันเลย ตัวถัดไปอันนี้เป็นร่าง นีโอบัตตะนะครับ เป็นร่างที่โผล่มาใน movie ตัวนี้เนี่ย มันก็เล่นแล้วรู้สึกขึงขังเหมือนกันนะ มันดูแน่นๆ ดูแบบจับแล้วแบบ มันดูสัดส่วนมันดูดีไปหมดเลยอะไหล่ติดเกาะอะไรเงี้ยครับ ไม่เหมือนของตัว Zero One ที่มันแบบ หุ่นสัดส่วนจะแปลกๆ แต่ว่าตัวเนี้ยสัดส่วนสมบูรณ์มากนะครับ ก็เพราะว่ามันเป็น body ของตัว Revice ด้วย มันทำให้เห็นว่าตัวเกราะของ Zero One เนี่ยมันสวยมากเลยนะ ถ้ามันทำมาดีๆเนี่ย สีที่ลงมาให้ก็จริงๆ ตั้งแต่เริ่มเนี่ยลงสีมาให้ค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะครับ ตัวเกาะอกเนี่ยก็ลงสีมาให้เกือบครบแล้วขาดแค่ตรงสีฟ้าหน่อยนึงนะครับ ตรงส่วนหัวเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยคือลงมาให้ครบเลยนะครับ ติดแค่สติกเกอร์ลูกตาจบเลย ทีเดียวนะครับ แล้วก็ มีที่ต้องทำสีเพิ่มเนี่ยคือส่วน ตัวเท้าตัวขาข้างซ้ายนะ เอ้ยข้างขวาสิข้างขวา ที่ อันนี้ผมเลือกทาเป็นไทโทนสีม่วงครับ อันนี้ผมว่าเป็นสีที่ work ก็แหละ สีไทโทนชนิด ที่เป็น metallic อะไรพวกนี้ครับ เป็นสีทาที่ค่อนข้างดีเลย ก็ สวยอะดูขึงขังขึ้นมา จริงๆ เป็นตัวที่แบบเล่นซ้ำบ่อยแล้ว แต่ก็ ทำให้รู้สึกชอบขึ้นมาได้นะครับ ตัวเพราะว่าดีไซน์มันสวย ต่อมาตัว Revice เอ้ยไม่ใช่ ใช่ตัว Vice โอเค ตัวนี้เนี่ยก็ มันจะเป็นฝั่งตรงข้ามกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขาซ้ายที่เป็นสี เอ้ย ที่เป็นแบบ ดีไซน์ของ Zero One ขาตั๊กแตน สีเนี่ยก็ ที่ให้มา ผมจำไม่ได้ว่าให้มาสีอะไรนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ น่าจะให้มาสีดำมั้ง ก็ผมก็ไปพ่นเป็นสี นีออนเข้าไป แต่ว่าสีก็จะไม่เสมอกับที่เขาให้มาเท่าไหร่หรอกเขาให้มาสีเหลืองเลยนะครับ ก็ เป็นจุดบกพร่องตรงนี้ไป สีไม่เท่ากันนะครับ ก็ที่เหลือก็จะเหมือนกับตัวที่ผ่านๆมาเลยนะครับ แต่ว่าตัวเกาะไหล่เนี่ย อันนี้ดีขึ้นเพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนของ Revice อ่ะ ไม่ใช่แบบของเดิมของมันที่แบบ ประกบติดเลยนะขยับอะไรไม่ได้เลย โอเค งั้น เดี๋ยวเรามาดูของเสริมกันต่อนะครับ ของเสริม ก็จุดเด่นของชุดนี้แหละคือตัว นับ ถอยหลังนะครับ 3 2 1 ตอนที่ Rider Kick ตอนที่แบบ Rider Kick เราไว้ก็จะนับ 3 2 1 นี้นะครับ เอาไว้โพสท่าก็เข้าท่าดี มาพร้อมกับมือนับนะครับ มืออันนี้ 3 นะครับ อันนี้2 1สวยสวยเอาไว้เล่นถ่ายรูปกันได้จริงๆ และก็มีมือแบบล็อกมาให้นะครับ อันนี้ผมเลือกติดกับตัวไว้ตัว limited นะครับ ก็ เข้าท่าเข้าทีสวยงามนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับกับคลิปรีวิว Kamen Rider Revice Sodo 7 ท่อนแรกนะครับ เดี๋ยวท่อน 2 ตามมาทีหลังนะครับ ก็ ชอบไม่ชอบไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามไว้ได้นะครับ จะมีรีวิวอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับไงก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ